และนี่คืองานฟรีที่สนามหลวงโคตรสุด กลับมาเดี๋ยวระหว่างทางไปส่งบีมขอแบบชุ่มชุ่มฉ่ำน้ำหน่อยแล้วกัน
พี่เพียวขอบคุณมากเลยครับพี่โอ้โหพี่เพียว
ครับ ผมเคยถ่ายรูปกับพี่ตอนผมจบมสามนะ
โอ้โห
ความแซ่บของชาววัดด่านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีเก็บตกมาให้ดูในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe Like Share ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ bye bye
ปะแป้งไม่ว่า มึงมาล้วงจมูกล้วงหูกูทำไมวะ กูล้วงปากเลยเฮ้ย